เสือโคร่งเป็นสัตว์สันโดษและสุขุม พวกมันจะล่าเหยื่อราวสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หลังอิ่มท้องก็จะใช้เวลาไปกับการพักผ่อน ไปเยี่ยมตัวเมียและเดินตรวจอาณาเขต โดยอาณาเขตของเสือโคร่งมีความสัมพันธ์กับปริมาณสัตว์ที่เป็นเหยื่อ ถ้าเหยื่อหนาแน่น อาณาเขตก็จะแคบลง มีข้อมูลรายงานว่าพื้นที่แคบสุดที่เสือครองเพียงแค่ สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ตรงกันข้าม หากเหยื่อมีน้อย อาณาเขตก็อาจจะกว้างขึ้นถึง สามร้อย ตารางกิโลเมตร ซึ่งภายในอาณาเขตของตัวผู้อาจมีตัวเมียหรือนางสนมอาศัยอยู่ราว สามถึงสี่ ตัว และความใจกว้างของมันยังอนุญาตให้สัตว์นักล่าขนาดเล็กอาศัยและกินซากเหยื่อร่วมกันได้ ในเส้นทางการเดิน เสือโคร่งจะทำสัญลักษณ์ เช่น สเปรย์ ถ่ายมูล หรือตะกุยดิน เพื่อส่งสารถึงเสือโคร่งตัวอื่น เป็นวิธีการป้องกันอาณาเขตอย่างสันติ
เขาก็จะพ่นตามต้นไม้หรือพุ่มไม้ที่อยู่ตามเส้นทางด่านหรือเส้นถนนที่เขาเดินไปเราจะลองดูว่าแถวนี้พอจะมี สเปรย์ของเสือโคร่งตัวนี้ไหม นะครับ อย่างเงี้ยเราเห็นรอยที่มันเดินเข้าข้างทาง อย่างเงี้ย
อ๋อ
เข้าข้างทางเราก็อาจจะเดาได้ว่าเสือโคร่งมันอาจจะเข้าไปพ่นพ่นสเปรย์ตามพุ่มไม้แล้วลองดมดู
มันมาอย่างนี้ พ่นไว้แล้วก็เดินต่อ
มีมีมีสเปรย์เสือโคร่ง หมายอาณาเขตไว้แค่เป็นแว็กซ์เพื่อจะเคลือบเคลือบให้มันติดอยู่กับ
อ๋อ
เปลือกไม้ต้นไม้หรือใบไม้ให้มันนานๆเพราะมันต้องการบ่งบอกตัวอื่นนะว่ามันพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของมัน
อืม
เนี่ยฮะ
เฮ้ย ฮะ
กลิ่นเหมือนน้ำมันหอมระเหยได้กลิ่นไหม
ก็ เออใช่ใช่ใช่มันมีความแบบ เปรี้ยวๆขึ้นมาหน่อย เฮ้ย
อันนี้ฮะรอยตะกุยดินของเสือโคร่ง เสือโคร่งจะใช้เท้าหลังทั้งสองข้างในการตะกุยหลังจากตะกุยเสร็จเขาอาจจะมีการขี้ลงไปบน
บนที่ตะกุยฮะ
บนบนที่ตะกุยหรือว่าบางครั้งก็อาจจะสเปรย์ลงไปบนที่ตะกุยเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะมี
อืม อุสไหม
ใช่ ผมจะให้แม็กทดสอบก่อน
ว่าแล้ว <laughs> ทำไมต้องมันผม ถือว่าเป็นเกียรติแล้วกันครับถือว่าได้แตะขี้เสือครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ มันอาจจะนาน
จนขี้ไม่มีแล้วเนี่ย
จนจนนี่มันระเหยไปแล้ว
อ๋ออาจจะเป็นอาจจะเป็นอือแต่ไม่รู้ใช่ไหมอืม
ครับ กลิ่นก็จะหอมๆเหมือนที่มันสเปรย์บนต้นไม้พุ่มไม้
อ่าแล้วถ้าเสือมันล้ำถิ่นกันเนี่ยมันมันทำไงอะครับ
ระหว่างเสือเพศเดียวกันเนี่ยจะตัวเมียตัวเมียตัวผู้กับตัวผู้คือมันสู้กันด้วยเครื่องหมายพวกนี้ฮะด้วยการทำพวกนี้
อ่า
ให้มันเด่นๆเพื่อลดการ
อืม
เผชิญหน้าหรือลดการต่อสู้ซึ่งกัน
อืม ก็คือไม่อยากปะทะ
ใช่ครับ
อ่าก็สร้างไปบอกเลยว่า
ก็จ้างบอกเลยว่าฉันฉันอยู่ตรงนี้
ฉันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อย่ามาเจอกันนะ
ใช่ใช่
โอเค
เสือโคร่งสามารถผสมพันธุ์ได้ตลอดทั้งปี โดยตัวผู้หนึ่งตัวจะผสมพันธุ์กับตัวเมียหรือนางสนมได้หลายตัว พวกมันมีการเลือกคู่ แต่ไม่ได้ครองคู่ หลังจากผสมพันธุ์ก็จะแยกย้ายไปใช้ชีวิตสันโดษในอาณาเขตของตน ตัวเมียจะตั้งท้องสามเดือนหรือราวหนึ่งร้อยวัน ออกลูกเป็นคอก สามถึงสี่ ตัว เมื่อลูกอายุได้ หกถึงเจ็ด เดือน มีฟันแท้ขึ้น แม่จึงจะเริ่มสอนการเป็นเสือ ซึ่งลูกๆมีเวลาเรียนรู้จากแม่เพียงสองปี ก่อนจะแยกออกไปเผชิญชีวิตลำพัง เสือหนุ่มสาวเกินกว่าครึ่งจบชีวิตก่อนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และหากมันก้าวผ่านความยากลำบากมาได้ มันจะกลายเป็นเจ้าป่าที่แข็งแกร่ง
ตัวนี้คือโป่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
บริเวณนี้คือโป่งเนื่องจากสัตว์กินพืชเนี่ยอาหารเขาคือพืชซึ่งมันก็ไม่มี มีพวกเกลือแร่พวกนี้ผสมอยู่ในพืชที่เขากินเมื่อเขาต้องการแร่ธาตุที่จำเป็นเช่นพวกเกลือแร่แคลเซียมพวกนี้ เขาต้องมากินดินโป่ง
อืม
เพื่อเพื่อเสริม แร่ธาตุเหล่านั้นเข้าไปในร่างกาย
อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้
นี่รอยกวางป่าครับถ้าดินดินแฉะเราจะเห็นที่มันมันจะแบะออก
รอยเท้า อ๋อก็คือเวลากีบมันแดะออกเหยียบมันแดะอ่า
ใช่กันเขาลื่นฮะมันจะแบะออกกีบข้างหนึ่งมันจะจะเหลื่อมกว่าครับ
ตรงนี้มันเอาเอาเท้าขูดใช่ไหมฮะ
ช้างก็เท้าเท้าหาเท้ากระทืบ
เอาเท้าเขี่ยแล้วก็กิน
นี่เป็นรอย ครับแล้วก็เอางวงขึ้นมากิน
อันนี้คือช้างฮะ
โป่งส่วนใหญ่ในธรรมชาติก็เกิดจากช้างนี่แหละฮะเป็นสัตว์ที่เข้าไปบุกเบิก หลังจากนั้นสัตว์อื่นก็จะตามเข้าไปใช้
มีสัตว์ชนิดไหนบ้างครับที่มากินที่เนี่ยครับ
ที่เราเจอรอยบริเวณนี้ก็จะเห็นรอยกวางป่าหมูป่า นะครับหลักๆ
ทีนี้พอพวกสัตว์กีบมาเยอะๆอย่างเงี้ยมันคือเป็นแหล่งอาหารของเสือป่ะครับ
ใช่ครับเป็นเหมือนเสือได้ประโยชน์ทางอ้อมจากโป่งเสือไม่ได้กินโป่งโดยตรงแต่เสือจะมา อาจจะมาอยู่รอบๆโป่งเพื่อรอล่าสัตว์กีบเมื่อสัตว์กินพืชมีมีอาหารมี ปัจจัยที่ในการดำรงชีวิตเพียงพอปริมาณเพิ่มขึ้น
อืม
เหยื่อก็เพียงพอสำหรับเสือโคร่ง
ครับ
ก็เสือโคร่งก็สามารถดำรงประชากรอยู่ในพื้นที่นั้นๆได้
อืม อย่างนี้ก็เป็นไปได้ที่ว่ามันจะคอยซุ่มอยู่รอบๆนี้เวลาที่มีสัตว์มากินมันก็จะ
รอ
มาล่าใช่ไหม
ได้ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มันซุ่มเราอยู่หรือเปล่าครับ
เอ่อผมว่าไม่น่ามี
มาเล่น
<laughs> ครับ
นะครับ ถ้าหัวหน้าไม่ตกใจผมก็ปลอดปลอดปลอดโล่งใจอะเฮ้ย เฮ้ย
งานด้านวิชาการจากการติดตามศึกษาเสือโคร่งทำให้เราได้เข้าใจและรู้จักเสือโคร่งมากขึ้น ทว่าก็ยังไม่เพียงพอที่จะปกป้องพวกมันจากภัยคุกคามต่างๆโดยเฉพาะภัยจากความเชื่อและเงินตรา
จำนวนประชากรเสือโคร่งเนี่ยในพื้นที่อนุรักษ์มันขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งกันในการลาดตระเวนในพื้นที่ถ้าการป้องกันดีนะครับยังไงเสือโคร่งก็ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็ขึ้นอยู่กับระบบงานป้องกันในพื้นที่งานลาดตระเวนซึ่งปัจจุบัน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองก็ได้นำระบบ งานลาดตระเวนเชิงคุณภาพ Smart Patrol เนี่ยเข้ามา ใช้ ในการป้องกันดูแลทรัพยากรในพื้นที่อนุรักษ์เกือบทั่วประเทศครับ
ในระบบ Smart Patrol เนี่ยเป็นการลาดตระเวนอย่างมีระบบนะครับเป็นการนำวิทยาการและเทคโนโลยีเนี่ยมามาใช้ร่วมกับการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ครับเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพของการลาดตระเวนเจ้าที่นะครับต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลในมีสองอย่างนะครับหนึ่งเรื่องภัยคุกคามที่ ที่เจอโดยตรงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นภัยคุกคามที่เกิดจากมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอยของกองไฟ ร่องรอยของการตัดไม้เศษอาหารถุงพลาสติกพวกนี้เป็นหลักฐานที่อาจคาดว่าจะมีภัยคุกคามเข้ามาในพื้นที่เรา
ครับ
สองเรื่องปัจจัยนิเวศ ปัจจัยนิเวศเนี่ยที่ต้องเก็บนะครับก็คือในเรื่องของแหล่งน้ำโป่ง ไม้ต่างๆที่มีผลนะครับว่ามีการสุกในช่วงเดือนไหนฤดูไหนนะครับแล้วก็ร่องรอยของสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นร่องรอยเท้าหรือว่าการพบเห็นตัวนะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการวางแผนได้นะครับอย่างแหล่งน้ำเนี่ยในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันมีกระจายตัวทั่วไปอาจจะไม่สามารถสโคปลงได้ชัดเจนแต่ว่าในช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะเหลือเฉพาะที่นะครับเราตรงนี้ต้องมีการเก็บข้อมูลต้องมาพิกัดลงใน
อา
Data Form เรานะครับซึ่ง
ครับ
แหล่งน้ำเนี่ยสัตว์ก็ใช้ เจ้าที่ใช้นายพรานก็ใช้เหมือนกันเราได้รู้ว่าตรงไหนต้องควรป้องกัน อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของวิทยาการและเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับในอย่างอุทยานแห่งชาติทับลานเองก็ใช้ระบบ เอ็น แคป นะครับ เอ็น แคป เนี่ยก็จะมีเรื่องของกล้องดักถ่ายภาพแบบเรียลไทม์นะครับมีของ จี พี เอส Tracker ในการติดตามสัญญาณด้วยวัตถุด้วยดาวเทียมนะครับมีเรื่องของ Night Vision กล้องส่องกลางคืนนะครับ วิทยาการพวกนี้หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสร้างความได้เปรียบ และความมั่นใจให้แก่เจ้าที่นะครับมันก็เพิ่มเพิ่มกำลังใจขึ้นมาในการทำงานนะครับพอเขารู้สึกว่าเขาได้เปรียบรู้สึกว่าเขาปลอดภัยเนี่ยเขาจะมีกำลังใจในการทำงานนะครับ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนส่งผลให้ประสิทธิภาพในการลาดตระเวนได้ประสิทธิภาพยิ่งดียิ่งขึ้นครับ
ครับผม
ยู ที เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าสี่หก ต้นยาง ต้นยางบริเวณคลองน้ำ
เวลาจดบันทึกนี่คือจดไว้ทำอะไรครับพี่
ก็คือจะเป็นไม้ที่ใหญ่ครับหายากอาจจะคือจะจะเหลือน้อยอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องบันทึกเก็บไว้แล้วก็ที่จะมาดูแลต่อไปก็เนื่องจากเวลาเดินสำรวจเดินออกลาดตระเวนเราก็ไม่ได้นิ่งเราก็สำรวจไปด้วยสำรวจต้นไม้สำรวจสัตว์ป่าสำรวจร่องรอยไปด้วยครับ
อืม
ก็ไม่ได้ว่าออกลาดตระเวนหรือจับกุมปราบปรามอย่างเดียว
ก็คือ Smart Patrol ทำหน้าที่มากกว่าการปราบปราม
ครับผม
ก็คือสำรวจเก็บข้อมูลด้วย เพื่อวางแผนป้องกัน
ครับ
แล้วก็สอดแนมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันมันทุลักทุลักทุเลนะมันมันมีความแบบ มีความโหดนะเออ
ทีเดียวทีเดียวที
<chuckles> ผมว่าเป็นเรื่องธรรมดามากทุกคนที่แบบว่าอย่างเจ้าหน้าที่ที่ว่าช่ำชองแล้วเขาก็ เขาก็มีอันตรายแบบนี้ทุกวันนะนี่ขนาดผมมาแบบง่ายๆแบบซอฟต์ๆแล้วก็แบบ เดินตามเจ้าหน้าที่นะนี่ผมยังแบบว่ามีอุบัติเหตุเลยแล้วคิดดูว่าเขาแบบทำงานทุกวันเงี้ยเขาจะเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยนี่ไม่นับแบบว่าต้องเผชิญหน้ากับตัวสัตว์ป่าหรือเผชิญหน้ากับ คนที่เข้ามามีจุดมุ่งร้ายกับป่า นี่เขายัง <chuckles> ผมว่าเขาน่าจะเจอโหดกว่าพวกเราเยอะ
เจ้าที่ป่าไม้ทุกท่านหรือว่าคนหลายๆคนที่เขาทำหน้าที่ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรเนี่ยทุกคนคงต้องบอกว่าเสียใจนะครับ
ที่เราก็รู้สึกไม่อยากให้มันเกิดการสูญเสียอย่างเงี้ยครับ